เกิดอีหยังขึ้นในห่วงเวลานี่เนาะในช่วงเวลา 1-2 วันมาเนี้ยหมอลำโดนยกเลิกกลางอากาศโดนเทคิวกลางอากาศแบบหลายคณะเลยเพราะว่าสิเป็นล่าสุดก็คือ ศิลปินภูไท หรือก่อนหน้านั้นก็มีอีสานนครศิลป์ล่าสุดอีกเห็นบอกว่าเลื่อนอีกก็มีเกรียงไกรอีสานศิลป์อีกพี่น้องครับผมคือบางทีบางคณะก็เข้าใจในทุกๆรูปแบบเลยทั้งหมอลำเองก็เข้าใจในความโดนยกเลิกกับท่านหันทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าใจทั้งโบรกเกอร์ organize ผู้จัดงานก็เข้าใจทุกมุมมองเลยแต่ว่าบัดที่นี่ปัญหาเรานี่พี่น้องครับมันสิแก้ไขได้จังใดอันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากกันที่สำหรับหนุ่มจิระมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดพี่น้องครับหนักสุดก็คือของศิลปินภูไทที่บอกว่าล่าสุดนี่แหละพอวีเองก็มีคลิปออกมาให้สัมภาษณ์เลย
เมื่อนี้นะครับทีมงานศิลปินภูไทปกติแล้ว สิมาเล่นอยู่บ้านนาทุบมาแรง เวทีก็ตั้งจังซี่ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะเครื่องเสียงลงเรียบร้อย ยังแต่ฉาก กับไฟ ก็จะพร้อมทำการแสดง แต่ก็เกิดอุบัติเหตุ บ่ได้ทำการแสดง <coughs> เป็นนั้นก็บ่ได้ทำการแสดง เพราะว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้เล่น เป็นนั้นก็บ่ให้เล่น คนที่เอาเฮามาคนที่จ้างเฮามา อาจจะคุยกันบ่รู้โต อาจจะคุยกันบ่เรียบร้อย หรือคุยกันไปฮอดไสเฮาบ่ฮู้เพราะว่าเฮามีหน้าที่มาล่ำ จ้างเฮามาเฮาก็มานะครับเรื่องคุยกันนั่นมันขึ้นอยู่กับคนที่เอาเฮามานะครับ แล้วเอาเฮามาแล้ว ถ้ามันเกิดผิดพลาดจังซี่ เสียจังได ต้องได้เก็บของ ต้องได้ลื้อของ และก็บ่ได้เล่น ก็เปิดโอกาสเสียโอกาส เรา บ่ได้ มาเป็นคนคุยเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างนะว่า จะหลัง เขาเป็นลูกจ้างเขาก็มาตามหน้าที่แต่จะมาขับไล่เราหนีออกจากเร็วเก็บไปที่ให้เสร็จและออกจากพื้นที่นี้ ภายในเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้อุ้ย ผมคนอีสานนะผมคนกาฬสินธุ์ ผมไม่ได้อยู่ไกลจากร้อยเอ็ดเลยผมอยู่อำเภอคำม่วง ผมไม่ใช่นักโทษ ต้องมาบอกให้ผมออกจากพื้นที่ตรงนี้เวลานี้เก็บเวลานี้เร็วด่วน ผมไม่ได้อยู่นะ แต่ลูกๆผมรายงานผมเมื่อกี้เนี่ยพอผมมาถึงผมเรียกชี้แจงอันนี้ไม่ได้ออกมาว่าไหวอะไรได้ไผผมออกมาชี้แจงเพื่อความถูกต้อง อยากให้สังคมอีสานเนี่ยหรือสังคมประเทศไทยรับรู้ว่า แบบนี้ก็มีหรอ